สอนรับตุ๊กตาแมวส้มที่จะอยู่บนไหล่ของเราบอกเลยของชิ้นนี้น่ารักมากๆ และน้องๆน่าจะคุ้นกับแมปด้วยค่ะ ของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นไปดูกันว่าทำยังไง เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลย และเมื่อน้องๆเข้ามาคนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยฟาร์มเลย หรือยังไม่เคยทำแมปแบบนี้เลยดูตามพี่แป้งนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาเก็บลูกบอลตรงแมวตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนแรกเราจะมีแมวก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อเราเก็บเสร็จแล้วให้เรามาปุ่มสีเหลืองตรงนี้เพื่อทำการผลิตการขายนั่นเอง แล้วเราก็จะได้เงินมาค่ะ และพอเราได้เงินมาใช่ไหมคะน้องๆให้เรานะคะ มาซื้อแมวตรงนี้ เพราะการซื้อแมวสำคัญมากค่ะน้องๆ เพราะมันคือ quest นั่นเอง หากเรามีตัวซ้ำๆกันเยอะๆแบบนี้นะน้องมากดตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะรวมกันค่ะ แล้วค่าพลังของลูกบอลเนี่ยมันก็จะมากขึ้นนั่นเองทำให้เราได้เงินเยอะ ซึ่งหากน้องๆนะคะ อยากได้เงินคูณสองให้น้องมาเล่น obby ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าเล่น obby ยังไงบ้าง ซึ่ง obby เนี่ยหากเราเล่นไปแล้วนะคะ อาจจะต้องรอหนึ่งนาทีเพื่อทำการเล่นใหม่ค่ะ พี่แป้งแนะนำว่าก่อนที่น้องๆเนี่ยจะไปกดผลิตเงินนะคะ ให้น้องมาโดด obby ก่อน เงินที่น้องๆได้มันก็จะคูณสองนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งว่าพี่แป้งเคยสอนมาหลายคลิปมากๆแล้วนะคะ กับของฟรีที่เป็น map map นี้นะคะน้องๆอ่า เมื่อเรากระโดดเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะมีแมวฟรีให้เราด้วยนะคะ แมวฟรีเนี่ยจะมาทุกประมาณแบบสองนาทีอะไรอย่างนี้นะ ให้น้องๆนะคะ ผลิตแมวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแมวของน้องๆจะมี หนึ่งพัน ตัว เห็นด้านสีฟ้าไหมที่เป็นอักษรสีฟ้าจะบอกจำนวนว่าเรามีแมวกี่ตัวแล้วตอนนี้นะคะ ซึ่งของชิ้นนี้ยังไม่มาแจกตอนนี้นะคะ และจะมาในวันที่ สิบห้า นะคะ ในเวลาตีหนึ่งนั่นเอง เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้วให้เข้ามาในแมปแบบนี้แล้วมายืนตรงนี้นะคะ แล้วรอรับของฟรีได้เลย มันจะเด้งให้น้องๆขึ้นอัตโนมัติหันน้องมายืนปุ่มนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ตัววันที่ สิบห้า เวลาตีหนึ่งนั่นเอง